สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ พ้อกันอีกแล้วครับกับเดี่ยวน้อยซอยเดิม Channel นะครับมื้อนี้กะบ่ได้มากิน บ่ได้มาถ่ายคลิปไปเที่ยวไปหยังให้เบิ่งนะครับกะ คลิปเว้าพี่น้องเว้า เว้าแบบบ้านๆเฮานะครับกะสิเป็น จังไดเพิ่นเอิ้นสิมาอวยพร สิมาอวยพรให้พี่น้องนะครับมันเหมือนบ่พี่น้อง สิมาอวยพรให้พี่น้อง ในปีใหม่นะครับปีที่แล้วกับปีหกสี่นะครับเข้ามาปีนี้ปีหกห้านะครับผม อ่าสิมาอวยพรให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับปีใหม่แล้วก็ ขอให้เจอสิ่งใหม่ๆคนที่บ่ทันเมีย คนที่คนที่บ่ทันมีเนื้อคู่กะขอให้ประสบความสำเร็จให้ได้หาคู่ได้เป็นคู่ครองชีวิตกัน ให้ฮักกันโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผมก็สิเหมาร่วมเนาะก็สิแบบว่า ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง อยู่เย็นเป็นสุข สมคิดสิ่งใดกะให้สมดังปรารถนา คิดสิ่งใดกะให้ได้สิ่งนั้นนะครับพี่น้องปีใหม่แล้วเริ่มต้นกันใหม่สิ่งบ่ดีกะ อ่าชิงไปกับ ปีเก่านะครับพี่น้องผมกะสิบ่เว้าเว้าบ่เก่งปานใดนะฮะกะสิติดติดขัดขัดนะพี่น้องกะ กะสิประมาณนี้ครับผม ปีใหม่แล้วกะให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับพี่น้อง ช่องผมกะเพิ่งเปิด ได้หาหกเดือนนะครับพี่น้องผู้ติดตามบอกว่าท่านหลายปานใดกะคันพี่น้องได้มาเห็นคลิปนี้แล้ว กะขอขอได้นะครับพี่น้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปคลิป ต่อไปเด้อพี่น้องเฮ็ดคลิปทุกคลิปหรือคลิปอิหยังที่ ไปเที่ยวหรือคลิปกินผมก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับขอฝากไว้กับพี่น้องเด้อครับพี่น้อง กะ สิเฮ็ด เกี่ยวกับกินหรือไปเที่ยวหรือจังไดพี่น้องกะลองคอมเมนต์มาใต้คลิปเบิ่งเด้อครับว่า คลิปใดมันมันสนุกกว่าหรือจังไดพี่น้องอ่ะสิเบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินนะครับพี่น้องบ่ต้องซีเรียสหยังหลายกะ สิเว้าภาษาบ้านเฮาแน่เว้าภาษากลางแน่นะครับผม กะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่เด้อครับคลิปนี้กะสิมาขอพี่น้องนะครับ <laughs> ขอพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนำแน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เด็กน้อยหน้ามนคนนี้นะครับพี่น้อง ครับผม กะคลิปนี้กะขอมาเว้าส่ำนี้แหละครับผมก็สิบ่ตัดต่อนะครับบ่ตัดต่อคลิปนี้ก็สิเรียวๆเลยนะครับพี่น้อง กะ ต่อจากนี้ไปผมขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่ดีมีแห้ง สมดังปรารถนาคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็ขอให้ บุญสมศักดิ์รักษาให้อยู่ดีไม่แห้ง ปีใหม่แล้วก็ให้ได้แต่สิ่งใหม่ๆขอให้ร่ำรวยร่ำรวยด้วยครับ เด้อ ครับผมเดี๋ยวหน่อยซอยเดิมกะบ่มีหยังมากมายนะครับ กะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนำนี้ด้วยครับกะผมก็สิอยู่ได้ย้อนพี่น้องนี่แหละครับ ผมกะคลิปนี้อยากมาเว้าซื่อๆนะครับ กะ ขันผู้ใดบ่มักกะบ่เป็นหยังนะครับขันผู้มักกะกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำนี้ด้วยครับ เพื่อ เฮ็ดคลิปคลิป ต่อไปนะครับ หรือคลิปกินหรือคลิป อ่าไปเที่ยวจังไดกะรอติดตามกันในเด้อพี่น้องมักจังไดกะคอมเมนต์มาใต้คลิปล่องเบิงนะครับ ครับผมผมกะบ่มีหยังมากมายนอกจากเข้ามาขอบคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย